สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ ใน EP 2 นะคะ EP 2 หรือครั้งที่ 2 หรือชั่วโมงที่ 2 นะคะ ต่อไปนี้ครูเหมียวจะใช้คำพูดว่า EP 2 ก็คือชั่วโมงที่ 2 ที่เราจะต้องมาเจอกันนะคะทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะคะ วันนี้เห็นหน้าจอเห็นไหมครูเหมียวมีเพิ่มมา ก็คือรหัสวิชาที่เด็กๆจะต้องรู้รหัสวิชานี้ก็คือใช้ตัวงอ 15101 เลข 5 ก็คือป.5 ของเรานะคะ ส่วนเลขอื่นเด็กๆไม่ต้องไปสนใจนะคะ ต่อไปดูคลิปต่อไปเลยขอโทษค่ะดูสไลด์ต่อไปเลยค่ะ นะคะสไลด์อันนี้ก็เป็นการแนะนำตัวครูเหมียวก็แนะนำไปแล้วเมื่อ EP 1 หรือคลิปที่ 1 นะคะครูเหมียวชื่อครูยุพินศุภกรพงศ์สิรินะคะ อีเมลเบอร์โทรนักเรียนดูเอานะคะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้ชั่วโมงนี้นะคะเรายังคงเรียนอยู่เรื่องของหน่วยงานบ้านแต่เราจะเรียนตัวสีแดงๆเห็นไหมคะเรื่องของประโยชน์การทำ
ทำงานบ้าน
งานบ้านนะคะ ร่วมกับสมาชิกในครอบครัวซึ่งครูเหมียวอธิบายไปเมื่อ
ร่วมกับสมาชิกในครอบครัว
EP 1 แล้วว่าในหน่วยงานบ้านเราเนี่ยอาจจะใช้เวลาเรียน 5 ชั่วโมงหรือ 5 คลิปนะคะ อย่างคลิปที่ 2 EP 2 เราก็เจาะลึกไปเรื่องของการพูดถึงประโยชน์ของการทำงานบ้านแล้วส่วนมาตรฐานการเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการที่กำหนดให้เราเรียนนั้นก็ยังคงอยู่ในง 1.1 อยู่นะคะรายละเอียดเด็กๆไปอ่านเอานะคะเพราะว่าครูเพิ่มไปเมื่อ EP 1 แล้วนะคะต่อไปค่ะสไลด์ต่อไปเลยค่ะ สไลด์นี้นะคะก็เป็นตัวชี้วัดที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้เราได้เรียนยังคงอยู่ในข้อ 3 เรื่องอะไรคะ ปฏิบัติอย่าง
ปฏิบัติอย่างมี
มีมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวอยู่นะคะ
มารยาทในการ
สไลด์ต่อไปเลยค่ะ สไลด์อันนี้นะคะเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ป.5 ในแผนนี้นะคะเรื่องประโยชน์นะคะมีทั้งหมดกี่ข้อคะน้องอาร์ตี้
4 ข้อค่ะ
4 ข้อข้อที่ 1 ว่าไงคะพูดดังๆหน่อยเร็ว
บอกประโยชน์ของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัว
ข้อที่ 2 ค่ะ
ปฏิบัติตนอย่างมีมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัว
มีมาร ยาท กับ ข้อที่ 3 ค่ะตระหนักถึง
ตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานบ้าน
ร่วมกับ
ร่วมกับสมาชิกในครอบครัว
ค่ะข้อที่ 4 ค่ะ
ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต
สไลด์ต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะอันนี้ครูเหมียวขออนุญาตนะคะทบทวนนิดหนึ่งนะคะกลัวเด็กๆลืมความหมายของงานบ้านเมื่อที่เราเรียนไปเมื่อ EP ที่ 1 ถูกไหมคะ งานบ้านคืองานที่ทำใน
บ้าน
บ้านและบริ
บริเวณบ้าน
เวณบ้านทำเพื่ออะไรคะ ให้บ้าน
ให้บ้านสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวก
สะอาดเป็นระเบียบ เรียบร้อยอำนวย ให้แก่สมาชิกในครอบครัว
ให้แก่สมาชิกในครอบครัว
EP 2 นี้ครูเหมียวขอย้ำนะขอทัวร์นี่เป็นของ EP 1 นะคะกลัวลืมเด็กๆลืมความหมายกันเนาะ ไป สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ทบทวนนะคะทบทวน EP 1 อยู่นะคะนี่ยังเรื่องของการทบทวนยังไม่ได้ขึ้นของเนื้อหา EP 2 นะคะเนื้อหา EP 1 ขอย้อนกลับไปนะคะงานบ้านที่สมาชิกในครอบครัวต้องช่วยกันทำเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ลักษณะคะน้องอาร์ตี้
สองลักษณะ
2 คือ 1 งานบ้าน
หนึ่ง งานบ้านที่ได้รับมอบหมายหมายถึง
ที่ได้รับมอบ เดี๋ยวครูเหมียวขอพูดรวดปั๊บเลยนะคะงานที่หัวหน้าครอบครัวหรือคุณพ่อคุณแม่มอบหมายให้สมาชิกในครอบครัวนั้นทำเป็นงานประจำของตัวเองที่จะต้องทำทุกวันทุกวันถูกไหมคะ ดูไปสไลด์ต่อไปเลยค่ะ สไลด์ที่2นี้ก็คืองานบ้านที่ไม่ได้รับมอบหมายถูกไหมคะ ก็คืองานที่สมาชิก นะคะในครอบครัวอาสาสมัครทำด้วยความสมัครใจหรือทำแทนคนอื่นเนื่องจากโอกาสต่างๆเช่นเมื่อคราวที่แล้วที่ยกตัวอย่างไปถูกไหมคะที่น้องอาร์ตี้มีหน้าที่อะไรนะ
กรอกน้ำ
กรอกน้ำเกิดน้องอาร์ตี้ไม่สบายพี่ก๋วยเตี๋ยวทำไมคะ
ทำให้
อาสามาทำให้ซึ่งงานกรอกน้ำไม่ใช่เป็นหน้าที่ประจำของพี่ก๋วยเตี๋ยวนี่คืองานบ้านที่ไม่ได้รับมอบหมายถูกไหมคะ เด็กๆพอจะนึกออกไหมคะ เข้าใจนะคิดว่าคงจะจำกันได้นะคะสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ดูซิสไลด์ต่อไปเนื้อหาว่ายังไงนะคะ ทีนี้ครูเหมียวขอทบทวนยังอยู่ในช่วงทบทวนอยู่นะ ทบทวนของ EP 1 นะคะครูเหมียวขออนุญาตพูดคร่าวๆแล้วไปเร็วหน่อยนะคะ ประเภทของงานบ้านเราแบ่งออกเป็น
หกประเภท
6 ประเภ ท 1. งานดูแลรักษา
งานดูแลรักษา
บริเวณบ้า
บริเวณบ้าน
นนะคะ 2. การ
การ
ประกอบอา
อาหาร
หา รสไลด์ต่อไปเลยค่ะ สไลด์ที่
สอง
ต่อไปข้อ 3 อะไรคะ งานบ้านเกี่ยวกับอะไรคะ
งานบ้านเกี่ยวกับการล้างจาน
การล้างเช่นการ อะไรคะการอะไรคะ
การดูแลเครื่องใช้ในบ้าน
อ๋อ ใครน่ะใครน่ะใครน่ะ เดี๋ยวสิโอ๊ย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 ทำโอ้ครูเอ๋นะคะ <laughs> งานบ้านที่เกี่ยวกับการเก็บล้างนะคะก็ล้างถ้วยล้างชามล้างหม้อถูกไหมคะต่อไปหมายเลข4งานบ้านเกี่ยวกับการดูแลรักษา เครื่องใช้ในบ้านเช่นทำความสะอาดเก้าอี้ทำความสะอาดตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะซึ่งพูดไปแล้วเมื่อ EP ที่1ถูกไหมคะนี่ครูเอาเนื้อหาย้ำนะเนื้อหามาทวนนะคะต่อไปสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ประเภทที่5งานทำความสะอาดบ้านนะคะก็พวกเช็ด ปัดกวาดเช็ด
ถ
ถู
ู
หมายเลข
หก
6งานบ้านเกี่ยวกับการดูแลรักษา
เสื้อผ้า
เสื้อผ้างานพวกขจัดรอยเปื้อนต่างๆซักตากรีดซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะพูดไปแล้วเมื่อ EP ที่1นะคะเด็กๆต้องจำได้นะนี่ครูเอามาทบทวนย้ำอีกทีหนึ่งนะคะเกิดเด็กๆจำไม่ได้ก็จะได้กด stop แล้วกลับเข้าไปดูนะคะการลืมนะคะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ นี่ก็คือเป็นภาพประกอบนะคะครูขออนุญาตให้เด็กๆดูแล้วก็เดี๋ยวขอข้ามไปเลยนะคะอันนี้รูปแรกเป็นรูป
เจ็ด
เกี่ยวกับการกวาดบ้านล้างท่อระบายน้ำปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้ตัด
กด ยา
หญ้านะคะอันนี้พูดไปแล้วนะคะครูเอามาทวนเฉยๆนะคะสไลด์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นงานเกี่ยวกับอะไรคะ
การ
ประกอบอาหารนะคะซื้ออาหารแห้งอาหารสดนะคะการซื้อเครื่องปรุงการทำอาหารจัดตกแต่งเครื่องดื่มจัดตกแต่ง
ออกอาหาร อาหาร
อาหารนะคะพูดรายละเอียดไปแล้วนะคะเรามาทวนเฉยๆนะสไลด์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปภาพเกี่ยวกับการเก็บล้างเรียนไปแล้ว
ล้าง
EP 1ถูกไหมคะก็ล้างอะไรบ้างคะล้างแก้วล้างจานล้างกระบอกน้ำล้างเสร็จก็เอามาเช็ดให้แห้งแล้วเก็บเข้าที่
แก้ว ล้างจาน
นะคะสไลด์ต่อไปเลยค่ะ นี่เป็นงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาเครื่องใช้ใน
เครื่องใช้ในบ้าน
บ้านเป็นของ EP 1นะคะเช่นการเช็ดโต๊ะ
จาน
เก้าอี้ตู้ลิ้นชักต่างๆนั่นเองนะคะสไลด์ต่อไปเลยค่ะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ นี้เป็นการเกี่ยวกับการดูแลรักษาเสื้อผ้าการซักมือการซักด้วยเครื่องซักผ้าการ พับผ้ารีดผ้านะคะพูดไปแล้วเมื่อ EP ที่แล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสายเข้าแป๊บนึงนะคะเด็กๆแป๊บนึงค่ะลูก ฮัลโหล เรื่องอะไรคะครูอัดคลิปอยู่นะ ค่ะสัก10 นาทีสัก10 นาทีนะคุณแม่แป๊บนึง มันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างเงี้ยนะคะเกิดขึ้นนิดนึงค่ะเหมือนเสมือนว่าเราอยู่ในห้องเรียนจริงนะคะ มันก็มีนิดนึงนะคะอ่ะต่อเลยค่ะสไลด์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ อันนี้เป็นเนื้อหาใหม่แล้วนะคะเป็นเนื้อหาของชั่วโมงนี้จริงๆแล้ว นะคะหน่วยงานบ้านเนื้อหาของ EP 2 แล้วจริงๆเมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องของการทบทวน EP 1 ชั่วโมงที่1นะคะอันนี้เป็นเรื่องของที่เราเนื้อหาใหม่ที่เราจะต้องเรียนใน EP 2 ชั่วโมงนี้จริงๆแล้วนะคะเรื่องอะไรคะประโยชน์
ประโยชน์ของ
การ
การทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัว
ทำ บ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัว ครูเหมียวมีภาพมาให้ดูเช่นเดิมนะคะภาพที่1นะคะห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นรูปที่ 2ก็เป็นห้องรับแขกกับห้องนั่งเล่นเหมือนกัน
ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น
ภาพ1กับภาพ2อันไหนเรียบร้อยอันไหนสะอาด
ภาพหนึ่งสะอาด
ภาพ1 ภาพที่2เป็นยังไง
เละเทะ
เละเทะเลอะเทอะไปหมดเลยเก็บของก็ไม่เป็นระเบียบแล้วน้องอาร์ตี้อยากจะอยู่ในภาพที่1หรือภาพที่ 2 ภาพที่1แล้วถ้าเกิดน้องอาร์ตี้อยากทำให้ภาพที่2เป็นภาพที่1น้องอาร์ตี้ต้องทำยังไงคะ
ภาพที่หนึ่ง เก็บของเข้าที่
เก็บของเข้าที่
ดูแลรัก
ดูแลรักษาปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยก็เรื่องของการทำงานบ้านนั่นเองนะคะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ มีรูปห้องอะไรคะน้องอาร์ตี้ห้องอะไรคะ
ห้องครัวค่ะ
ห้องครัว ห้องครัวเหมือนกันเลย2ภาพ น้องอาร์ตี้ภาพที่1ห้องครัวเป็นยังไง
สะอาด
สะอาดภาพที่2
เละเทะ
เละเทะเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะถ้าอยากให้ภาพที่2เป็นเหมือนภาพที่1ต้องทำอะไรต่อต้องทำไงคะ
ล้างจาน
ล้างจาน
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดห้องครัวแล้วเก็บเข้า
เก็บเข้าที
ที่ให้เป็น่ระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมคะ สไลด์ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นห้องอะไรคะน้องอาร์ตี้ห้องอะไรคะ
ห้องนอน
ห้องอะไร ห้องนอนห้องนอนใช่ไหมคะน้องอาร์ตี้อยากนอนห้องไหน
ห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่งภาพที่1เพราะมันทำไมอ่ะ
สะอาด
สะอาดภาพที่2ทำไมอีกแล้ว
เละเทะ
เละเทะไปหมดเลยอยากทำให้ภาพที่2ห้องที่2เหมือนห้องที่1ต้อง
ต้องเก็บ
เก็บกวาด
เช็ดถ
เช็ดถู ให้สะอาดนะคะก็คือการทำงานบ้านเราเรียนมาแล้วที่ EP 1ถูกไหมคะสไลด์ต่อไปเลยค่ะ จบแล้ว นะคะเนื้อหาของคลิปที่2มีแค่นี้คือเรื่องของประโยชน์นะคะของการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ อ่ะมาดูภาระงานกันหน่อยครั้งที่2นะคะ อาร์ตี้ดูซิของวันศุกร์ที่2กรกฎาคมนี้เรามีภาระงานอะไรครั้งที่2นะคะย้ำนะอ่านคำชี้แจงเลยค่ะให้นักเรียนไหมคะ
ให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีบ้านของตนเองพร้อมทั้งบอกประโยชน์ของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัว
พร้อมทั้ง ของ ทำงาน ร่วมกับ ก็คือเด็กๆจะต้องทำไมคะวาดบ้านของตัวเองบ้านตัวเองเป็นยังไงก็วาดของตัวเองนะอย่าไปวาดบ้านคนเพื่อนเพื่อนบ้านคนอื่นไม่เอานะคะบ้านของตัวเองเลยแล้วเสร็จแล้วทำเป็นแผนภาพ mind mapping นะคะทำลูกศรโยงให้ครูมิตขอโทษครูเหมียวนิดหนึ่งนะคะจะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่แล้วก็เขียนมาว่าประโยชน์นะคะของการทำงานร่วมกับสมาชิกเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวครูเหมียวมีตัวอย่างให้ดูสไลด์ต่อไปเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะสไลด์นี้สมมติว่าสไลด์นี้เป็นห้องสมุดของเด็กๆนะคะขอโทษสไลด์นี้เป็นสมุดของเด็กๆหน้าสมุดของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆบรรทัดแรกเด็กๆต้องเขียนอะไรก่อนคะ
วันที่
ค่ะวันศุกร์เด็กๆลงวันนี้ไปเลยลงที่เราเรียนเลยค่ะวันศุกร์ที่2 กรกฎาคมพ.
2 กรกฎาคม
ศ. 2564 นะคะบรรทัดที่2เขียนอะไรคะ
ภาระงานครั้งที่สอง
ภาระงานขั้นที่2เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
ขีดเส้นใต
ขีด้เส้นใต้นะคะบรรทัดที่3เขียนอะไรคะ
คำชี้แจ
คำชี้แจงลอกคำชี้แจงคือคำชี้แจงที่สไลด์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเอามาใส่ตรงนี้ให้คุณเหมียวดูด้วยนะคะว่าภาระขั้นที่2เนี่ยคุณเหมียวสั่งให้ทำอะไรถูกไหมคะเดี๋ยวพอผ่านไปหลายสัปดาห์คุณเหมียวเองก็จะลืมนะคะให้นักเรียนวาดภาพระบายสีบ้านของตนเองพร้อมทั้งบอกประโยชน์ของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวคุณเหมียวมีตัวอย่างให้ดูนะคะคุณเหมียวก็วาดบ้านคุณเหมียวเลยที่จังหวัดกาญจนบุรีติ๊กต่างนะคุณเหมียวก็วาดรูปมาตรงกลางเห็นไหมคะคุณเหมียวก็ทำเป็นลูกศรแผนภาพ
ง
mind mapping เลยคุณเหมียวมี guideline ให้เห็นไหมคะนักเรียนอาจจะตอบมากกว่า4เป็นบางคนก็เป็น10เลยแล้วแต่ไม่กำหนดนะคะ อย่างคุณเหมียวมี guideline ให้ว่าประโยชน์ของการทำงานบ้าน นะคะทำให้เกิดความรักความสามัคคีนะคะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ
ประโยชน์
เอาของ ประโยชน์ที่เราทำงานร่วมกับสมาชิกนะทำให้เกิดความรักความผูกพันนะคะฝึกให้เราทำไมคะมีปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวแบบนี้นะคะเป็นต้นนะคะสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะคะก็เรียนเรื่องของประโยชน์การทำงานบ้านนะคะ จะเห็นว่าคลิปที่ผ่านมาครูเหมียวจะมีการ ทบทวนให้ตลอดเวลาเดี๋ยว EP 3ครูเหมียวก็จะเอา EP 2 ไปทบทวนให้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สไลด์ต่อไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราคงต้อง จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ต้องจากลากันไปด้วยตัวการ์ตูนตัวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย